เราก็อยู่ที่ไมด้ารีสอร์ทกาญจนบุรี มาดูเดอะร็อกกันว่าเดอะร็อกกำลังทำอะไร นั่นเน มาด้วย เดอะร็อก บรรยากาศโดยรอบของรีสอร์ท ครับ แล้วครับ ดูมุมนะ เดี๋ยวเรามาเที่ยวพักผ่อนกัน2 วันเดี๋ยวเราก็กลับนะครับ
เอาวิดีโอไปเลยนะ สภาพโรงแรมก็จะ ร่มรื่นมาก อ้าวตอนนี้เราก็อยู่บนรถไฟสายมรณะนะครับ บรรยากาศรอบๆ ตรงนี้ก็เป็นที่แสดงแสงสีเสียงนะครับ ตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่ ตรงสะพานมอญนะครับเดอะร็อคมาเที่ยวเหมือนเดิม นี่นะครับสะพานมอญ สังขบุรี กาญจนบุรีนะครับ สวยมาก อันนี้เป็นที่พักเรานะครับ คืนนี้ มาดู ที่ดินเนอร์นะครับดินเนอร์ เราจะมาดินเนอร์กันนะครับ วันนี้เดอะร็อคจะมากินข้าวตรง นี้ครับโอ้โห นี่เป็นบรรยากาศรอบๆนะครับ
อ่ะ อ่ะโอ้โห ดูตีขาสิ
ดินเนอร์มันมา3 คน
เออเออดูสิดูสิ โอ้โห สนุกใหญ่เลย สนุกใหญ่เลย ไอ้ไอ้ไอ้ ไอ้ น่ะไปชิมน้ำทำไมลูกเดี๋ยวเป็นหวัดนะ อ่ะอ่ะอ่ะกบน้อย โอ้ยสำลักน้ำแล้ว เป่าหัวหน่อยพ่อ เป่าหัวหน่อยเป่าหัวมันอะ จือจือสนุกไหมลูก สนุกไหมครับ โอ้ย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  โอ้ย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 สนุกใหญ่เลย สนุกใหญ่เลย เออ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 จะยอมขึ้นไหมเนี่ย อย่าจับจ้าอย่าจับจ้า รับ ครับ ครับ ไหนไหนเดี๋ยวเรากินไหนชูมือซิเดี๋ยวเรากินไหนชูมือซิ อ่า บรรยากาศโดยรอบของโรงแรมไมด้ารีสอร์ท ฝรั่งเห่าเยอะเลย แล้วครับ แล้วครับสนุกไหมครับ แล้วครับ
ถ่ายรูปไปแล้วถ่ายรูป เฮ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
หมูเป็นไรลูก มาแล้วหมู ช้างทับหมู
ครับผมตอนนี้เราก็อยู่จังหวัดกาญจนบุรีนะครับโรงแรมไมด้ารีสอร์ทแอนด์สปานะครับคืนนี้เราก็พาเดอะร็อค นะครับ มาเที่ยวที่นี่นะครับ โรงแรมจะมีอาณาเขตใหญ่มากครับแล้วก็ จะพามาดูเต็นท์ที่เราพักเป็นเต็นท์ติดแอร์ด้วยนะครับมีโทรทัศน์มี ทีวีมีตู้เย็นนะครับ ไฮโซมากนะครับนี่เป็นแม่น้ำแควนะครับ แม่น้ำแคว นะครับ แม่น้ำแควเขาบอกว่าตรงนี้นะครับช้างเนี่ยมันจะ เดินข้ามด้วยนะครับแล้วเราก็มาเดินข้ามตรงนี้ ไปเดี๋ยวเราไปดูเดอะร็อคกันนะครับ ไปหาเดอะร็อคกัน นี่เป็นเต็นท์นะครับเต็นท์ นี่เต็นท์ของเดอะร็อคเนี่ยครับโอ้ เดอะร็อคอยู่นี่ ครับข้างในก็จะเป็นนะครับ เป็นเต็นท์นะครับ มีแอร์ มีตู้เซฟมีโทรทัศน์นะครับ นะครับ ฮัลโหล The Rock
เดอะร็อคสนใจละสิพ่อหายแล้วล็อกพ่อหายแล้ว นี่ พ่อเดอะร็อคอยู่ในแม่น้ำแคว
วิดีโอเหรอ
วิดีโอ
น้ำเชี่ยวมากครับ เดี๋ยวผมจะสาธิตการ ว่ายน้ำแขนเดียวสู้คลื่นนะครับ ดู
ไปไหน ฮะ พูดสิ กำลังพาเดอะร็อคว่ายน้ำอยู่ ล็อกตีน้ำลูกตีขาลูกตีขา
ไป
โอ้เก่งจังเลย เอาว่ายน้ำดีๆลูกโอ้โหโอ้โหโอ้โหจับมุดน้ำเลยพ่อ
หนูเป็นหมูหรือหนูเป็นอะไรลูก
ไหนเดอะร็อคอยู่ไหน น้ำเค็มไหม เนี่ยอ่ะปั๊มเลยดืด เอาพี่อุ๋ยอย่าปล่อยลูก ไปไหนล่ะปล่อย อ๋อหิวแขนหิวแขนหิวแขน เรากำลังถ่ายวินาทีฉุกเฉินของเด็กอยู่นะครับ ไม่ได้เข็ดละฮะ เพราะว่าเด็กคนนี้ชอบน้ำ
จะช้าอ้าวดูการว่ายนะ
โอ้โหโอจะไปอย่างเดียวเลยนะล็อก ตูดก็เขียว อ่ะไปไปไป ทำไมต้องแลบลิ้นเหมือนหมาล่ะลูก พี่หุยทำไมมันชอบแลบลิ้นแบบนั้นล่ะมันเหมือนหมาเล่นน้ำเลยแล้ว
เปื่อยหมดแล้ววะ
หำเปื่อยยัง